ที่เหนือเขามีแลนด์มาร์คเล่นน้ำที่ภาคใต้ก็มีแลนด์มาร์คสำหรับเล่นน้ำคลายร้อนเช่นกันนะคะ
อืม เหรอครับ
ประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนมากนะคะนำบุตรหลานแล้วก็ครอบครัวหนีร้อนไปเที่ยวกูแบปุโรงออนเดอะบีชค่ะ
โอ้
นี่แหละนะคะเป็นน้ำจากแม่น้ำปัตตานี
ครับ
นะช่วงเย็นๆบ่ายๆเนี่ยน้ำจะใสมากแล้วก็เห็นเป็นหาดหินสวยงามเลยทีเดียว
อืม
ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนบ้านกูแบปุโรงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะหน้าร้อนแบบนี้นะคะ พาไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำคลายร้อนของชาวจังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียงกันค่ะ
อืม
นี่แหละประชาชนจำนวนมากก็พาครอบครัวมาเที่ยวกูแบปุโรงออนเดอะบีชสถานที่ท่องเที่ยวชุมชน บ้านกูแบปุโรง ในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลบันนังสาเร็งอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ เป็นหาดหินสวยงาม น้ำใสเย็นแล้วก็กำลังได้รับความนิยมในขณะนี้ค่ะ
อืม
เด็กๆทั้งเด็กเล็กเด็กโตรวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง ต่างก็ลงเล่นน้ำเดินเล่นริมหาดถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างสนุกสนาน ในขณะที่ผู้สูงอายุที่ไม่ได้ลงเล่นน้ำก็จะมารวมกลุ่มปูเสื่อใต้ต้นไม้ มานั่งพูดคุยมาทานอาหารด้วยกันอย่างมีความสุขในวันหยุดแบบนี้นะคะ ไปถามนักท่องเที่ยวถามเด็กๆกันละกันนะคะน้องๆเนี่ย
ครับ อืม
อยากเปิดบรรยากาศแล้วก็อยากเปิดความสนุกของหนูในช่วงปิดเทอม
ชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว น้องคนนี้เด็กหญิง ฟาตินบากา เดินทางมาจากจังหวัดยะลากับคุณแม่
คลายร้อน
น้องบอกว่าอยากมาเล่นน้ำที่นี่เพราะว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
เพราะว่า เห็นหนูได้เห็น
เปิดความสนุกของตนเองในช่วงปิดเทอม
เห็นคนมาก
และที่เลือกกูแบปูโรง เพราะว่าเห็นคนมาเยอะมาเล่นน้ำที่นี่
ครับ
แล้วทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุข ก็เลยอยากจะมาลองเล่นดูบ้าง พอมาเล่นลงน้ำปุ๊บโอ้โห
อืม
น้ำเย็นมากค่ะ
อา
น้องบอกแบบนี้ได้มาเล่นแล้วก็สนุกสนานมากเช่นกัน ขณะที่ครอบครัวชาวบ้านในพื้นที่บ้านปราแงอำเภอกรงปีนัง และในพื้นที่ปัตตานีก็บอกว่ามาเที่ยวที่นี่ใกล้บ้านไม่ต้องไปไกล ได้มาเที่ยวกับครอบครัวเด็กๆก็สนุกสนานได้เล่นน้ำเย็นสบายคลายร้อนได้ด้วยนะคะ คือช่วงหลังฝนทิ้งช่วงที่ยะลาเนี่ยอากาศมันจะร้อนมากค่ะคุณผู้ชมน้องออฟ
ครับ อืมโอ้โฮ
น้ำในแม่น้ำปัตตานีที่กูแบปูโรงออนเดอะบีชเนี่ยคือช่วงเช้าน้ำมันจะเยอะก็จะไม่เล่นกัน
ครับ อืม
แต่ว่าพอตกบ่าย
ครับ
อยากเปิดบรรยากาศแล้ว
ถึงเย็นเนี่ย น้ำมันจะลดลง
อ๋อมันจะตื้นลงนะ
มองเห็นน้ำใส
ครับ
หาดหินก็สวย ชาวบ้านก็มาเล่นน้ำคลายร้อนมาถ่ายรูปมาเซลฟี่
อืม
ถ้าหากว่าไม่ได้เอาอาหารมาที่นี่เนี่ยเขามีร้านค้าบริการนะ
อ๋อครับ
แล้วที่สำคัญส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเขามีเสื้อชูชีพให้เช่า
อานี่ดีเลยนะครับ
มีเรือบริการให้พายเล่น แล้วก็มีกำลังเจ้าหน้าที่จากท้องถิ่นเนี่ยมาคอยดูแลความปลอดภัยให้
อานะครับสร้างรายได้ในพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ